แล้วประสบการณ์ที่โยมพ่อเคยนั่งสมาธิสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำอ่ะวัดท่าซุงอ่ะตอนนั้นอ่ะเป็นยังไงมั่งอ่ะหลวงพ่อเล่าให้ฟังหน่อยประสบการณ์ที่โยมพ่อไปนั่งสมาธิที่
บอกตอนนี้นะตอนนั้นหลวงพ่อไปนั่งกับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
อ๋อไปเจอท่านเลยใช่ไหม
ก็ลิงดำก็ ก็นิมิต
ไปเจอตัวท่านเลยใช่ไหม
ไปเกิดนั่งกับท่านเองเลยแหละ
โอ้โห
แล้วก็ไป ท่านก็แจกผ้าแจกอะไรก็มือก็ก็มือพระโยมพ่อตั้งหลายหน ไปหลายหนน่ะ
โอ้ ทำไมโยมพ่อได้ไปอ่ะทำไมโยมพ่อถึงได้ไปที่นั่นน่ะ
ตอนนี้ลิงดำ เขาไปคือว่าเขาเช่ารถไป
อืมโยมพ่อเป็น
คน
driver
เช่ารถไป แล้วพระโยมพ่อก็ไปนั่งกับเขาด้วยเนี่ย
อืมอืมอันนี้สงส์นะเนี่ย
แล้วก็ ครับ
เป็นโชเฟอร์ว่างั้นเถอะ
ครับเป็นโชเฟอร์
อ่า อ่าคือมีคนเข้ามาเช่ารถเพื่อไปนั่งสมาธิกับอ่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ครับ เป็นเพื่อตำรวจ ครับ
แล้วเราก็ได้มีโอกาสเนี่ยไปด้วย ก็เลยไปเจอหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ได้ไปด้วย ครับ
อ่ากี่รอบประมาณสักกี่ครั้งได้
เขาโดยมากก็ เป็นเพื่อนที่ทำงานด้วยกันตั้งก่อนก็เช่าบ่อยๆ
อ่าประมาณสักกี่ครั้งโยมพ่อ ที่
ประมาณสามถึงสี่ครั้งนะ
สามสี่ครั้งใช่ไหมสามสี่
ครับสามสี่ครั้ง
โอ้โอเคแล้วโยมพ่อไปก็เจอหลวงหลวงพ่อฤาษีทุกรอบฤาษีดำทุกรอบท่านไปมาเองเลยเหรอ ท่านเดินทางมาจากวัดท่าซุงอ่ะ
ท่าน ท่านมาเดินทางมาอยู่กรุงเทพอยู่ที่ซอยสีฟ้า
อ๋อ อืม
ซอยสีฟ้าท่านจะเข้าไปสนับมานั่งสำนักท่านไม่อยู่ที่นั่นถึงวันไหนท่านจะมา สอนสมาธิอะไรก็เดินมาท่านเองเลย
อ๋อ แล้วเป็นไงมั่งโยมพ่อประสบการณ์ที่ นั่ง
การก็ดูนะคือว่าเขานั่งเป็นให้นั่งเป็นวงวงละห้าองค์ ล้อมวงก็นั่งเนี่ย แล้วก็จะพักพักสักสิบนาทีเนี่ย ก็จะมีคนถามว่า คนมาถาม ตอนนี้ถึงไหนแล้วเห็นอะไรบ้างอะไรถึงไหน งั้นตอนนี้เข้าถึงไหนแล้วแล้วก็เราก็ตอบก็ตามที่เห็น จนตอนนั่งครั้งแรกครั้งที่สองก็นั่งตรงนี้ไม่ได้แล้ว ตอนที่สองไม่นั่งตรงนี้ไม่ได้แล้วต้องเลื่อนไปนั่งอีกขั้นหนึ่งแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าเขาแบ่งกรุ๊ปกรุ๊ปแรกก็คือแบบแบบ
เพราะโยมพ่อ
basic เลย
พ่อคนที่
คือธรรมดาที่ยังไม่รู้ธรรมะเลย
คนที่ไม่เห็นอะไรเลยก็ ครับคนที่ยังไม่เห็นอะไรก็ต้องนั่งที่เก่า
อ๋อ
คนที่เห็นอะไรแล้วเราขึ้นไปชั้นหนึ่ง
แยกห้องแยกห้อง
ไปนั่งอีกชั้นหนึ่ง ครับ
แล้วแล้วครั้งแรกโยมพ่อเห็นอะไรอะเวลานั่งสมาธิอะ
ตอนนั้นก็เห็นเป็นรูปคล้าย ในหลวงอะไรเงี้ยว่าไปอยู่ในวังในเวิงในหลวงพาไปหา พระที่ ในวังเดินเป็นกลุ่มเป็นพระราชวังเป็นอะไรเงี้ย ก็บอก เขาว่าเรานี้เราเราเห็น ในหลวง พาเรามาที่วังที่ไหนที่ไหนก็บอกเขาไปตามที่เห็นน่ะ อ่าเขาว่าจบนั่นเขาก็ถามคนโน้นบ้าง แล้วมาโยมพ่อ เขาหน้ามาต้องไปอยู่ตึกเนี่ยอีกข้างบนนะชั้นเดียวนะ ท่านตึกมันมีหลายชั้นนะ
จ้ะ
ต้องไปอยู่ชั้นบนนู่นนะ เพราะคนที่ยังไม่เห็นอะไรก็ต้องอยู่ล่างนี่ก่อนไปก่อนอีก
อืม
ไปตามที่เห็นเนอะอะไรเงี้ย
แล้วโยมพ่อนั่งไงอ่ะ เวลานั่งสมาธิอ่ะ นั่งแบบนี้ไหมนั่งแบบ
คน
นั่งขาขวาทับขาซ้ายเลยไหม
นั่นเราเจ้า ขัดสมาธิเนี่ย
อ๋อ
อย่างเนี้ย
แล้วไงอ่ะแล้วไงต่อ
แล้วก็ให้นั่งเป็นวงว่างั้นแหละ
อืม
แล้วก็พัก ครึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีอะไรเขาก็จะมาถาม
อ๋อ
โยม ไปถึงไหนแล้วเห็นอะไรบ้างนั่งเห็นอะไรไหมอะไรเงี้ย
อืม อืม
ทำไปเรื่อยๆเห็นอะไรก็ คนยังไม่เห็นก็เลยไปคนที่เห็นอะไรก็ซักต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเงี้ย
อ่า แล้วนั่งไม่ได้แบบทำนั่งแบบว่าไม่ต้องไอ้ยุบหนอพองหนอหรือว่าทำ
แล้วตอนจบก็ ไม่ต้องพุทโธ
อ๋อ
พุทโธพุทโธ
แต่เรากำกำหนดลมหายใจไหมอานาปานสติใช่ไหม
ใจครับ
อ๋อพุท
พุทเข้า
เข้า
โธออก พุทเข้าโธออกพุทเข้าโธออกนะ หายใจ
แล้วยังไงต่อแล้วสุดท้ายยังไงโยมพ่อนั่งนานไหมครั้งแรก
แล้วก็ ตรงนั้นก็ชั่วโมงกว่านะ
โอ้
ครับ ไปถึงก็ไปนั่งอย่างเดียวว่างั้นแหละ ไปถึงก็นั่งแล้วก็นั่ง
แล้วเขามีใครสอนไหม หรือเขาบอกให้นั่งอย่างเดียวเขามีคนสอนก่อนไหมก่อนที่จะ
มีมีมีคนสอนนี่มีคนสอนเข้าไปเจอเขาก็สอนให้นั่งอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยพอนั่งแล้วก็นั่งว่า ใครมากับใครอะไรนั่งก็จะนั่งเป็นกลุ่มกี่คนมาไม่รู้จักไม่รู้จักก็ได้นั่งเป็น
อืม
เป็นห้าคนห้าหรือมากจะห้าคนเนี่ย เขามองว่าหน้าหากัน
อืม เป็นล้อมล้อมเป็นวงวงแบบนี้นะวงกลม
แล้วมีเพื่อน เราล้อมเป็นวงแบบฉันอาหารนะ
กลมกลมๆ อ๋อ
แต่ฉันอาหาร
อ่าเหมือนพระนั่งฉันกัน <laughs> ห้า
ครับ
อ๋อ
นั่งฉัน
เออเหมือนพระนั่งฉันนึกภาพออกเลย <laughs> เออจังหัน
ครับ
จ้ะ
แล้วตอนเสร็จท่านก็ ท่านก็เรียกเอาของขวัญอะไรเงี้ย
อันนี้คือหลวงพ่อฤาษีลิงดำเลย
มาลิงซ้ำมา ท่านก็ไปเอาของขวัญแบบว่า
อ๋อ
ของขวัญแล้วก็มีรูปท่านแล้วก็ มีรูปท่านรุ่นไหนรุ่นไหนรุ่นจะบางทีก็แขวนให้เป็นแบบว่าบางทีเป็นแหนบแขวนคอมีเป็นรูปท่านก็มีอะไรเงี้ย ให้แล้วก็ท่านท่านไม่พูดอะไรมากท่านบอกว่า ว่า ขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยท่านพูดอยู่คำเดียวอ่ะ
อืม
ขอให้รวย
<laughs> เออเหมือนหลวงพ่อ
รวยพ่อ
เออ เหมือนหลวงพ่อธรรมชโยเลยนะ
แล้วก็นั่ง ขอให้รวยขอให้รวยสมบูรณ์
เออก็จริงๆอ่ะสำคัญนะถ้าเรารวยเราก็มีปัจจัยไปทำบุญไปสร้างความดีอย่างอื่นได้
ครับ
พระโพธิสัตว์อ่ะเออเวลาท่านตรวจดูท่านดูว่าเออบารมีอะไรที่จะต้องทำอันดับแรกอ่ะท่านก็ไปเห็นแล้วโอ้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์เนี่ย
ครับ
เออก็จะเน้นเรื่องทานบารมีก่อนเพราะว่าถ้าเรามีทานบารมีแล้วอ่ะบารมีอย่างอื่นอ่ะมันจะปฏิบัติได้สะดวก ก็เริ่มต้นจากทานเนี่ยเออหลวงหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็เหมือนกันเนี่ยท่านก็บอกให้รวยรวยท่านเขารู้ไง
ครับ ครับ
วันแรก
แล้วไปที่ ที่สองก็ไปนั่งแบบนั้นมันก็ไม่ค่อยเห็นอะไรเห็น ยังจะซ้ำๆอยู่เนี่ย
ไปแล้วเห็น ไอ้สวรรค์เห็นนรกอะไรมั่งไหม
เห็นเห็นสวรรค์มันไม่ขึ้นอยู่บนสวรรค์น่ะ
เป็นยังไงอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยดิอยากจะรู้ ที่โยมพ่อเห็นอ่ะ
เห็นสวรรค์ก็แบบว่า เห็นสวรรค์ก็เห็นเป็นรูป ในวังในเวิงอะไรอีกอ่ะ นี่ก็อยู่ในวัง เดินชมวังเดินชมอะไรเหมือนเราไปประเทศไหนที่เดินชมโลกชมอะไรเงี้ย มันก็โลกสว่างมืดมองอะไรเงี้ย
อืม สว่างไหมแล้วเจอเทวดาเจอนางฟ้าอะไรมั้งไหม ตอนนั้น
ไม่เจอนะ
เจอโล่งๆอย่างเดียวเหรอ่ะ
ไม่เจอ ครับเจอลงลงอย่างเดียว
เป็นคล้ายๆพระราชวังเป็นอะไรเงี้ยนะ สีทองหรือว่าสีใสๆหรือว่าสีขาว
ครับแต่ว่า ทอง
สีทอง
สีทองครับ
โอ้
ครับ
อืมแล้วท้องฟ้าเป็นสีอะไรอ่ะ
ของฟ้าก็เป็นสีขาวธรรมดา
อ๋อ แล้วสสวยไหมโยมพ่อว่าสวยไหม นี่
สวยครับ
คือเห็นในสมาธิเหรอเห็นในท้องเนี่ยเหรอ
ครับ
อืม
เหมือนหลับตาหลับตาเราเหมือนหลับตาเราในเห็นภาพอย่างนั้นนะ
อืมหลับตาเราเห็นเป็นภาพเห็นเหมือนจริงเลยไหมเสมือนจริงเลย
ครับเป็น ครับเป็นจริงเลย
อ๋อ เห็นอยู่นานไหมเห็น
นานนะเห็นอยู่นาน
แล้วเราได้เดินไปเที่ยวไหมหมายถึงเห็นอยู่แล้วเราทำยังไงต่อ
มันไม่เคยเห็น ได้ได้เดิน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 ไปเที่ยวแบบเดินไปเที่ยวแบบว่าเราเที่ยวในตึกอะไรเงี้ยเดินตึกชั้นนั้นนั่งมาตึกชั้นนี้เดินไป ชมวิวตึกเรื่อยเรื่อยเรื่อยสวยอย่างนั้นขึ้นอย่างนั้นก็ลงอย่างนั้นอะไรเงี้ยไปเรื่อยเรื่อยเงี้ย
แต่ไม่เจอใครเหรอโยมพ่อ
เจอทหารบ้างอะไรเงี้ยให้มองเห็นเป็น เจ้ามีทหารน่ารักขาอะไรเงี้ย
อ๋อ แต่แล้วยังไงอีกอ่ะมีไปมากกว่านั้นไหมหมายถึงเห็นอะไรเยอะกว่านี้ไหม
ไม่ไม่เคยมันแต่นั้นทีหลังก็ ไปก็เวลามันน้อยมั่งอะไรมั่งไม่ได้นั่งนาน
แต่แล้วแล้วเราเห็นนรกบ้างไหมนรก
นรกจะไม่เห็นยังไม่เห็นเลยนรก
อ๋อไปขึ้นไปข้างบนอย่างเดียวเลยนะ
ให้ขึ้นไปวนอย่างเดียว
เออดี สงสัยใจมันใสไงโยมพ่อนึกอะไรตอนนั้นพุทโธอย่างเดียวอ่ะ มันถึงใจมันนิ่งอ่ะ
พุทโธอย่างเดียว
เออ
ครับพุทโธอย่างเดียวเลย
พุทโธอย่างเดียวแล้วใจมันฟุบไปเลยอ่ะมัน
ครับครับใจมันลงไปเลย
มันมีกำลังหรือไงใจมันเป็นยังไงตอนนั้นมันถึงเห็นเป็นภาพ
เป็นภาพให้เราหลับอ่ะ
อ๋อ
ถ้าหลับเนี่ยก็นึกเห็น อยู่ตลอดเวลาเนี่ย
แล้วคนอื่นโยมพ่อได้ถามไหมว่าเห็นเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน อีกคนมาถามว่าอะไร เขาจะไปเห็นอะไรอ่ะ เขาโยโยมตอนพ่อโยใส่แว่นตาแล้วแว่นตามันหักก็ก็เน็บไว้ก็ มองละตาเห็นก็ยมพ่อนะ ยมพ่อใส่แว่นทำให้เขาขำอยู่ในใจ นึกอยู่ในใจแต่ไม่หัวเราะไม่หัวเราะอยู่ในใจตลอดเวลาเลย
อ๋อ
นั่งตรงข้ามกันน่ะ ลืมตามา ก็เห็นอย่างเงี้ยเอาลาตาก็เห็นอยู่อย่างเงี้ย ยังถามอะไรวะ
อ๋อ เขานั่งนั่งเหมือนวงวงฉันล้อมวงห้าคนนะ
ยังบอกบอก บอกครับ
ก็เลยแบบไม่ได้สมาธิเลยมัวแต่ขำโยมพ่ออีก
ครับ เขาบอกไม่ได้มาที่เลยมาขำเจ้าพ่อสัก
เออนั่นแหละมัวแต่ขำอยู่เลยไม่ได้สมาธิเลยโยมพ่อไม่สนใจแว่นเราจะหักหรือไม่หักก็ว่านั่ง อ่าพุท
ครับ
โธพุทโธไปเรื่อยๆโอ้โหนี่เห็นไหมอืมไปเที่ยวสวรรค์มาแล้วเนี่ย
คนที่ คนที่เห็นก็เขาก็มีนะเขาก็แต่ เด็กซักถามว่าเห็นอะไรเงี้ยเขาก็เห็น นี่เขาก็จะขึ้นไปชั้นสองก็ยมพ่อ ดีๆไม่เห็นก็มีสองคนสามคนก็อยู่ต่างหากกันว่างั้นนะทีนี้ก็ต่างคนต่างไปนั่งอย่างบนละ
แล้วตอนไปอยู่ชั้นสองแล้วเห็นอะไรอีกไหม
ก็ไม่เห็นเห็นเรื่อยๆเนี่ยไม่เห็นอะไรอยู่ชั้นล่างนี่แหละ
เห็นซ้ำๆเนี่ยเหรอเห็นซ้ำๆป่ะ
ครับเห็นซ้ำๆอ่ะ
อืมแล้วมันมีความสุขไหมตอนเห็นนะเห็นแล้วมันเกิด
มีมีความสุขมากเลยเพิ่มเลย
อืม อืม
ความสุขมากเลย
อืม
นึกว่าเราอยู่ในนั้นจริงๆเนี่ย
อืม
นี่ก็เราอยู่อะไรจริงๆเนี่ยเดินตาม รอย พระพุทธเจ้าอยู่หัวอะไรเงี้ย
อืม
เดิน เออเนี่ย
เออแปลกดีนะ เออแล้วโยมพ่อแบบลืมตามามันเมื่อยหรือไงถึงต้องออกมาจากตรงนั้นก่อนเวลาออกจากสมาธิอ่ะ
อย่างนี้
หรือเขาบอกว่าหมดเวลาเขาประกาศได้ปะ
เขาเขาตีระฆัง ตีระฆังให้ฉันนะเหมือนอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเขาคือเขาตีระฆังให้รู้ว่าหมดเวลาแล้วให้มารับประทานอาหาร
เวลา
อาหารเพลได้แล้วอืมเวลาเพล
ครับ
หลวงพ่อก็เลยออกต้องออกจากสมาธิใช่ไหม
ครับ ครับสมาธิ
อ๋อนี่มัน
ตัวไป
อันนี้ที่ไหนอะที่สถานที่ที่อยู่ที่ไหนนะ
ที่สถานที่ซอยสีฟ้าที่กรุงเทพ ตรงสะพานควายอะไรเข้าขับรถไปกัน
อ๋อสะพานอ่าซอยสีฟ้าสะพานควาย
ขับรถไป ครับ ซอยสีฟ้าซอยยี่สิบสาม
โอ
เราจะต้องจำเพราะเราคนขับรถอ่ะ
้ อ๋อ
ซอยนั้น
เราเป็นโชเฟอร์เราต้องจำไม่ได้ตอนนั้นพศอะไรไม่รู้โยมพ่อ
ครับ
โยมพ่ออายุเท่าไหร่ตอนนั้น
พอพอก็อายุ สี่สิบกว่าหรือห้าสิบแล้วมั้งสี่สิบกว่า
โอ้ก็
พอขออะไรจำ ตอนนั้นยังวิ่งรถโดยสารอยู่อ่ะ
โอ้โห อ่า ตอนนั้นถ้าย้อนกลับไปก็สามสิบกว่าปีแล้วนะ
แล้วก็วิ่งรถ ครับสามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปีละเออนานละ อือหือ
ครับ
เนี่ย แล้วอยู่อยู่กี่ครั้งอะ ไปกี่ครั้งสามสี่ครั้งอ่ะ ไปทั้งหมดกี่ครั้งที่ไปนั่งสมาธิกับหลวงปู่เอ่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำอ่ะ
ไปนั่งที่นั่น ไปไปสามครั้งเองที่นั่นที่นั่นนะ แล้วก็โดยมากก็จะไปไปที่วัดท่านพี่ไปด้วยป่ะไปที่วัดท่านน่ะ เคยไปกับโยมพ่อไหม
เคยนะ
เนี่ย
ว่าเคยอยู่นะเคยพาโยมพ่อไปนะ
ได้ไปก็เองก็เห็นโลกท่านอะไรท่านดีนั่นนะ
เออ
เออว่ามี โลกท่านที่วัดที่วัดท่านไม่ไปกันน่ะ
ว่าเคยจำว่าเคยพาโยมพ่อไปนะ เออ
สองหนสามหนน่ะไป แล้วไปนั่งสามล้อสามล้อเปล่าไปไปเคยนั่งสามล้อไหม
ไม่
สามล้อตุ๊กตุ๊กไป
ไปเจอตัวท่านเลยนะโยมพ่อตอนนั้น
ดูในโลก ไม่ไม่เจอแล้วไม่เจอแล้ว
อ๋อ
มันเสียไปแล้ว
เสียไปแล้ว แต่ก็เจอโยมพ่อเจอตรงที่ซอยสีฟ้า
ครับ แล้วก็จอลีฟ้าเจอท่านเองเลย
เออ ได้กราบท่านไหมได้กราบท่านได้ ถวายปัจจัยอะไรไหม
ได้กราบท่านอย่างหัว หัวเข่าอยู่หัวเข่าติดกับกราบก็เท้าท่านเลยนะ
โอ้ได้กราบ
จะ
ได้กราบแทบเท้า
ได้กราบได้กราบเลยติดติดเลยติดติดติดตัวเลย
หลวงพ่อฤาษีลิงดำเลยเหรอ โอ้ปลื้มนะเออ
กราบ เข้าไปที่เข้าไปทีละคนน่ะ
อืม โอ้ทำไมต้องเข้าไปทีละคนน่ะ
เข้าไปทีละคน เขาท่านแจกของอ่ะ
อ๋อเราไปขอของศักดิ์สิทธิ์ท่านนะนะ
มัน เรียกเรียกเรียงคิวว่าไปทีละคนทีละคนเนี่ย
โอ้ใกล้ชิดเลยอ่ะโอ้มีบุญนะเนี่ย
มัน ครับ ครับ
จ้ะจ้ะ
ท่านนะตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าท่านจะดังถึงขนาดนั้นนะ
อืม
ตอนนั้นไม่รู้ว่าท่านดังถึงขนาดนั้นมารู้ที่อย่างเฮ้ท่านดังน่าดู
อืม
เลยสิงดำเลยสิงดำแล้วก็ เราเห็นเออใน
ตอนนี้โยมพ่อเก็บ
ในหนังสือ
เก็บพระของขวัญไว้บ้างไหม
นะ
เก็บพระของขวัญที่ได้จากท่านมาบ้างหรือเปล่า
ได้ครับ
เป็นพระเชี่ยนหมากหรือเปล่า
ไม่อยาก นี่เป็นพระนั้นนั่นเป็นพระเป็นแหนบอ่ะ
อ๋อ
เป็นแหนบลูกท่าน
อืมโหนานเลยนะท่านได้ได้รับกับมือมานี่ต้องเก็บไว้ดีๆแล้วเนี่ย
ครับครับมือมา
อืม ได้กราบท่านด้วยเนี่ยโห
ครับต่อต้นด้วย
กราบพระผู้ทรงศีลนะ โอ้อนุโมทนาบุญกับโยมพ่อด้วย
ก็ตอนนั้นก็ไม่นึกว่าท่านจะดังขนาดนั้นนะมารู้อย่างนี้ท่านดังนะเดี๋ยวนะ
อ่า อ่า
วัดท่านวัดท่าสูงใหญ่โต
<laughs> โอ้ดังดัง จ้ะ
ครับ
ตอนนั้นก็ในประเทศไทยถือว่าใหญ่ ใหญ่สุดแล้วโยมพ่อมีศาลาห้าไร่สิบไร่ร้อยไร่อะตอนนั้นน่ะหลวงพี่ยังนึกภาพไม่ออกเลย
ครับ
ศาลาร้อยไร่โอ้มีจริงเหรอโอ้ไปดูแล้วอืม นี่แหละบุญท่านนะอานุภาพแห่งบุญท่านเนี่ย อานุภาพแห่งสมาธิอะโยมพ่อ
ครับ
ในโยมพ่อให้ปลื้มเนี่ยโยมพ่อได้มีโอกาสเนี่ยนั่งกับพระ เกจิอาจารย์ ที่ทรง ภูมิรู้ภูมิธรรมเนี่ยทรงอภิญญาเนี่ยอย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาแล้วเนี่ยแล้วก็มีโอกาสได้กราบใช่ไหมกราบแทบเท้าเลยเหรอ
ครับ
โดนเท้าไหม
ครับ โดนครับโดนเท้าเลยครับ ก็บอกเป็น
อืม
เป็นอาจารย์เลยเลยนะ
อ๋อเป็นฝากตัวเป็นศิษย์เลยนะเนี่ย
อาจารย์ ครับ
เออเป็นศิษย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำมาก่อนนะเนี่ยเออแล้วก็นั่งสมาธิในระดับที่เขาเรียกว่าโยมพ่อผ่านผ่านขั้นหนึ่งไปแล้วใช่ไหม <laughs> ผ่านห้องแรกไปแล้ว เออไปอยู่ห้องชั้นสองไปแล้ว
ครับ
เห็นแล้วนั่งเห็นภายในเออ
สองแล้ว ครับ
เริ่มสมาธิโดยใช้อานาปานสติใช่ไหม ที่
ครับ
พุทโธ พุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ
ครับ
อืม
ครับ
จ้ะเราก็ได้เลื่อนจาก คือถ้าไม่เห็นอะไรเขาก็ให้อยู่ตรงนั้นอันนี้เราเห็นภาพที่เกิดข้างในเป็นลักษณะของสวรรค์เป็น
ครับ อยู่ตรงนั้น
ที่โยมพ่อบอกเป็นเป็นปราสาทสีทองอะไรนะ
ครับ
อืม เลยได้เลื่อนขึ้นไปอยู่ชั้นสอง อืมดีแล้วเนี่ยเออเนี่ยแหละประสบการณ์การนั่งสมาธิเนี่ยก็หลากหลาย
ครับ
จ้ะโยมพ่อก็เก็บไอ้พวกเนี้ยไว้เป็นแบบนึกระลึกถึงบุญน่ะ จ้ะ
ครับ
เนี่ยเขาเรียกว่าอันเนี้ยที่หลวงพี่พูดมาโยมพ่อเอาบุญมาฝากทุกๆคนหน่อย บอกว่าขอให้ทุกท่านได้บุญนี้ด้วยนะครับ
ขอให้ท่านได้บุญนี้ด้วยครับ
ขอให้ทุกๆทุกคน ได้บุญนี้ด้วยครับ
ขอให้ทุกๆคนได้บุญนี้ด้วยครับ
สาธุสาธุอนุโมทามิอนุโมทนาบุญกับโยมพ่อด้วยเนี่ยได้ มีประสบการณ์ตัวจริงเสียงจริงนะไปเจอ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยเจ้าอาวาสวัดท่าซุงมาแล้ว ฝากตัวเป็นศิษย์เลยได้มีโอกาสกราบเท้าท่าน
ครับ
ท่านให้พระของฝันกับมือเลยเป็นแหนบ แล้วก็ฝึกสมาธิผ่านขั้นหนึ่งไปแล้วนี่
แล้วก็มียังมีเหรียญท่านหรือไม่ใช่เหรียญท่านแบบว่าเหรียญท่านเรียกว่าเหรียญพรมน้ำมนต์เหรียญพรมน้ำมนต์อะไรเงี้ย
อืม
ที่เหรียญกลมๆเป็นรูปไข่ก็มี
จ้ะ จ้ะสาธุสาธุ
สาธุ
เออปลื้มไหม
ปลื้มครับเรือแล้วนะโยมพ่อ
เออ
ไปวัดที่ไหนรู้สึกว่า จะสมาธิดี
อืมเนี่ยเราเคยฝึกมาก่อนไง
ครับ
เนี่ยมีบุญเก่ามาก่อนโยมพ่อก็เนี่ยมี ปกติมันก็ไม่ได้ได้ง่ายๆนะการที่จะเห็นภาพภายในอ่ะใจมันต้องหยุดนิ่งระดับหนึ่งเลยนะเนี่ย ถึงใจใสใจสว่างไปเห็นวิมานสีทองได้อย่างนั้นน่ะ
ครับ
จะถือว่าไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยแล้วก็ ฝึกต่อไปโยมพ่อฝึกต่อไป จ้ะ
ครับ
เนี่ยก็หลวงพี่ถึงบอกว่า สมาธิมันก็มีสามอย่างที่บอกไปหนึ่ง บอกว่าเออผ่อนคลายร่างกายก่อนใช่ไหมจะยืดเส้นจะโยคะเออหรือว่าจะนวดตัวเองก็ได้ <laughs> ให้ร่างกายมันผ่อนคลายก่อนอันที่สองคือนึกนิมิตเขาเรียกว่า visualization คือนึกนิมิตจะเป็นองค์พระดวงแก้วหรือว่าเนี่ยที่โยมพ่อบอกโยมพ่อจะนึกถึง หลวงปู่วัดปากน้ำเนี่ยจะเอามา
ครับ
ห้อยทำห้อยคอไว้ก็ได้ <laughs> เออโยมพ่อจะทำอะไรอ่ะจะทำอะไร
ครับ ฮะ
โยมพ่อจะทำอะไรที่โยมพ่อจะทำเป็นสายสร้อย
ทำเมื่อไหร่ก็แล้วแบบว่า พรุ่งนี้หรือนี้อะไรเนี่ยว่างก็ได้
อืม จ้ะ
เพราะรูปมีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ๋อมีอยู่แล้วก็
แล้ว พ่อเนี่ยก็มีอยู่แล้ว
โยมพ่อจะโยมพ่อจะมาใส่ไว้เวลาไปไหนมาไหนโยมพ่อก็เอามา ดูได้นะ
ครับ
เออหรือว่าจะไปเอาพระของฝันที่หลวงพี่ให้โยมพ่อไปอ่ะ เอออย่างนั้นก็ได้
ครับ ครับ
เออ พระของขวัญที่เป็นรูปหลวงปู่วัดปากน้ำหรือไม่ก็จริงๆพระผงก็ดูได้นะพระผงปากน้ำที่ หลวงพี่ให้โยมพ่อไปรุ่นสี่อ่ะ
ครับ
ยังเก็บอยู่ป่ะ
เก็บอยู่ครับ
เออนั่นแหละโยมพ่อก็นึกเป็นรูปพระพุทธเจ้าอะไรก็ได้แล้วแต่เน้นเป็นกุศโลบายแต่ว่าช่วงเนี้ย จะให้ดีก็ให้นึกถึงหลวงปู่อ่ะเอ่อบ่อยๆตลอดต่อเนื่องเลยให้ท่านคลุมบุญให้เออเวลานั่งสมาธิ
ครับ
เนี่ยแล้วก็สุดท้ายคือ เอ่อบริกรรมภาวนา สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง
มาหลังเอา ภาวนาเกินนะครับ
อืมนานไหมเวลา
มาหลัง
ภาวนานานไหม
ก็ครึ่งชั่วโมงกว่านะ
โอ้คือคือถ้าหากว่าภาวนาไปเรื่อยๆแล้วอ่ะใจมันหยุดมันนิ่งอ่ะโยมพ่อก็ไม่ต้องภาวนา ภาวนาต่อให้เอาใจอ่ะไว้ที่กลางกายกลางท้องวางใจสบายๆ ได้นะไม่ต้องแบบเพื่อเราจะรู้ตัวเองว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอ่ะเรา เหมือนภาวนามันภาวนาสัมมาหลังเนี่ยท่านเหมือนกับส่งเราไปถึงถึงฝั่งแล้วอ่ะ สมมุติเราแล่นเรือไปกำลังสบายสบายอยู่บนเรือภาวนาสัมมาทั้งเหมือนกับเป็นหางเสือพอไปถึงฝั่งปุ๊บ โยมพ่อก็ไม่ต้องละไม่ต้องภาวนาสัมมาหังละคราวนี้เราถึงฝั่งเราก็ค่อยวางใจเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างเงี้ย มีสามอย่างเองอย่างเงี้ยการทำสมาธิ จากของ ตามหลักเนี่ยเออใจใสใจสบายทำอะไรก็สำเร็จ เออวางใจไว้ในจุดที่สบายสำคัญสุด นะ
ครับ
เนี่ย ก็ขออนุโมทนาบุญกับโยมพ่อด้วย จ้าจ้า
สาธุ